มันมีประโยชน์กับคนที่ชรายามที่เราไม่มีงานทำผมก็เลยโทรไปหนึ่งห้าศูนย์หกก็ถามเพื่อนว่าประกันสังคมมีประโยชน์แบบไหนอะไรบ้าง
รู้หรือไม่เงินสมทบที่หักเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือนนอกจากจะครอบคลุมเรื่องค่ารักษาพยาบาลและชดเชยรายได้ช่วงว่างงานแล้วเงินส่วนนี้ยังถูกนำไปเก็บเรียกว่าเงินสมทบชราภาพซึ่งได้กลายมาเป็นสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนั่นเองค่ะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพจะสามารถใช้สิทธิ์ได้เมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนนั้นสิ้นสุดลงหรือเมื่อผู้ประกันตนกลายเป็นผู้ทุพพลภาพหรือเสียชีวิตโดยสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพจะสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทคือบำเหน็จชราภาพแบ่งได้สองกรณีคือ หนึ่ง กรณีผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบน้อยกว่า สิบสอง เดือนจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนที่สะสมไว้ สอง กรณีผู้ประกันตนตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบส่วนของผู้ประกันตนและส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบกรณีชราภาพพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนบำนาญชราภาพแบ่งออกเป็นสองกรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนในอัตราร้อยละ ยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย สอง กรณีผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปประกันสังคมจะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินบำนาญให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือน
คือตอนแรกผมเข้ามาในกรุงเทพมาทำงานบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วทีนี้ไปสมัครแล้วทางบริษัทก็ทำประกันสังคมให้ เข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ถามเพื่อนว่าประกันสังคมมีประโยชน์แบบไหนอะไรบ้างผมก็เลยโทรไปหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วประกันสังคมก็เลยมีคำอธิบายให้ผมว่า ถ้าเราทำงาน ส่งประกันสังคมหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีมีเงินอยู่หนึ่งก้อนยามที่เราชรา ถ้าเราส่ง ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีก็จะเป็นเงินบำนาญถ้าเราส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีก็จะได้เงินบำเหน็จ มันมีประโยชน์กับคนที่ชรายามที่เราไม่มีงานทำ มันก็มีประโยชน์ดียามที่เราเกษียณออกมาแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ทำประกันสังคมทุกๆคนเลยนะครับเพื่อตอนที่เรายามชราไม่มีเงินใช้แล้วก็มันจะมีเงินบั้นปลายชีวิตอยู่ก้อนหนึ่งเพื่อดำรงชีวิตของเราให้ดีขึ้น ส่วนที่คนส่งไม่ครบนะครับผมอยากให้ส่งให้ครบนะครับ จะได้มีเงินยามบั้นปลายชีวิตยามชรา สุดท้ายแล้วที่เราส่งไปทุกเดือนนะครับมันจะกลับมาหาเราบั้นปลายชีวิต ที่ประกันสังคมเขาจะมีให้เรา
อีกหนึ่งสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมที่เราพร้อมดูแลผู้ประกันตนทุกท่านยามเกษียณเหมือนคนในครอบครัวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคมได้ที่ ไลน์ Official Account แอท SSO ไทย สำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ